Hello everyone. Today we are going to learn about the amazing body. สวัสดีนักเรียนชั้นป .สี่ ทุกคนนะคะ วันนี้ก็ยังอยู่ใน Unit ทู นะคะ อยู่ในหัวข้อของเออเรื่องเกี่ยวกับร่างกายนะคะ ส่วนวันนี้นะคะ เรื่องที่เราจะเรียนนะคะ งานเดี๋ยวบอกไว้ก่อนเนาะให้เด็กๆเตรียมสมุดขึ้นมานะคะ เราจะทำงานกันในสมุดนะคะ วันนี้เราจะเขียนนะคะอ่ะก่อนอื่นก่อนที่เราจะไปถึงงานของเรานะคะ เกี่ยวข้องกับเรื่องที่เราจะเรียนวันนี้ แล้วเกี่ยวกับเรื่องที่ครูจะให้นักเรียนดูในวันนี้นะคะอ่ะเด็กๆดูสไลด์นี้นะคะ อันนี้คุ้นหน้าคุ้นตากันเนาะเพราะชั่วโมงที่แล้วเราก็ได้เรียนกันไปนะคะ แต่ยังไม่ได้เจาะไปถึงการใช้ประโยคคำถามและคำตอบสักเท่าไหร่นะคะอ่ะวันนี้อ่ะมาดูนะคะ เป็นการทบทวนไปอีกครั้งหนึ่งนะคะ อันนี้ก็คือ what does he or she look like? อันนี้เป็นการถามลักษณะนะคะของคนนะคะว่าเขามีลักษณะเป็นยังไงอ้วนหรือผอมหรือผมตรงผมสั้นผมยาวอย่างนี้นะคะ ทีนี้มาดูในช่องสีเขียวนะคะ อีกเช่นเคยคำว่า your เด็กๆจำได้ใช่ไหมคะ your your จะแปลว่าของคุณนะคะ your your brother พี่ชายหรือน้องชายของคุณ your sister พี่สาวหรือน้องสาวของคุณ your cousin ลูกพี่ลูกน้องของคุณ your mother your father อย่างนี้นะคะคุณพ่อคุณแม่ของคุณอย่างนี้นะคะ ต่อไปคำศัพท์ tall แปลว่า สูง short แปลว่า เตี้ยนะคะ thin จะแปลว่า ผอม fat แปลว่าอ้วนนะคะ ต่อไปมาถามเกี่ยวกับเออมาบอกเกี่ยวกับทรงผมเนาะ ผมสั้นผมยาวอย่างเงี้ยนะคะ long hair แปลว่าอะไรคะ ผมยาวนะคะ short hair ผมสั้นนะคะ wavy hair ผมหยิกนะคะ straight hair straight hair แปลว่า ผมตรงนะคะ ทีนี้มาดูเด็กสองคนนี้นะคะ เด็กคนที่ใส่หมวกนะคะ เขาถามว่า What does your brother look like? What does your brother look like? น้องชายของคุณเป็นยังไง เด็กคนนี้ตอบว่า He's tall. ทำไมถึงตอบ he เพราะ brother เป็นผู้ชายถูกไหมคะ เป็นไม่รู้ว่าเป็นพี่ชายหรือน้องชายแหละอ่าเขาเป็นผู้ชายนะคะ อันนี้เราจึงใช้เรียกแทนว่าเป็น he นะคะ He's tall and he's got short wavy hair. เขาเป็นยังไงคะ เขาสูงนะคะ และเขามีผมเป็นยังไงคะ ผมสั้นนะคะ แล้วก็หยิกด้วยใช่ไหมคะ อ่ะ short wavy hair short แปลว่าสั้นนะคะ wavy ก็แปลว่าผมหยิกนะคะ อ่า สั้นด้วยแล้วก็ผมหยิกด้วยนะคะ ต่อไป มาลองฝึกคำถามทีนี้ เด็กๆเห็น เส้นใต้ที่ครูขีดไว้ไหมคะ อันนี้ก็คือเจาะจงถามคนคนนี้ไปเลยนะคะ อย่างเช่น อันนี้เขาถามถึงคนชื่อมาร์กนะคะ เราอยากรู้ว่าคนชื่อมาร์กเนี่ย ก็คือเจาะจงไปเลยว่ามาร์กเนี่ยมีลักษณะเป็นยังไงนะคะ เราก็จะบอกว่า What does Mark look like? เห็นไหมคะ เราจะไม่ใช้คำว่า your brother your อะไรนะคะ เราเอาชื่อเขาอะลงมาใส่แทนคำว่า your brother your sister เลยนะคะ ก็คือ What does Mark look like? Mark มีลักษณะเป็นยังไงนะคะ หรือเขาเป็นยังไง ทีนี้อ่ะมาดูวิธีตอบอ่ะมาร์คเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย เป็นผู้ชายถูกไหมคะอ่าใช้คำนี้นะคะ he he is short หรือจะเป็น he's short ก็ได้นะคะ He is short and he has got short hair แปลว่าอะไรคะ เขาเป็นยังไง เขาเตี้ยนะคะ แล้วเขาก็มีผมเป็นยังไง ผมสั้นนั่นเองนะคะ ต่อไปอีกสักหนึ่งประโยคเนาะ ทีนี้มาถามถึงเป็นผู้หญิงบ้างอะคนนี้เวลาเราจะถามแหมเห็นไหมเป็นชื่อนะคะ แต่เวลาเด็กๆเขียนลงไปเด็กๆไม่ต้องขีดเส้นใต้นะคะ ตรงชื่อ แต่อันเนี้ยครูขีดให้เด็กๆได้รู้นะคะว่าอันนี้คือชื่อคนนะคะที่เราเจาะจงถามไปเลยนะคะ นี้เขาถามว่า What does Anna look like? What does Anna look like? Anna เป็นยังไง Anna มีลักษณะเป็นยังไงนะคะ Anna เป็นผู้หญิงใช่ไหมคะอ่าใช้เรียกแทนก็คือ she นะคะ She is fat. She is fat and she has got straight long hair. ประโยคนี้แปลว่าอะไรคะ เขาเป็นยังไง Fat. She is fat. เขาอ้วนใช่ไหมคะ แล้วเขามีผมเป็นยังไง ผมตรงแล้วก็ยาวนะคะ straight จะแปลว่าตรงนะคะ long แปลว่ายาวนะคะ ผมตรงแล้วก็ยาวนะคะ ต่อไปอ่ะ อีกสักหนึ่งข้อ try again อีกครั้งหนึ่งอ่ะ เด็กๆดูรูปนี้ค่ะ ผู้หญิงคนนี้เขาชื่อว่าเมย์เราจะถามว่าเนี่ยเมย์เนี่ยมีลักษณะเป็นยังไงอ่ะเด็กๆดูดูนะว่าเมย์เป็นยังไงอ่ะเวลาเราจะถามเราก็จะบอกว่า What does May ถูกไหมคะ เอาชื่อเมย์ลงมาเติม What does May look like? May เป็นยังไง เมย์มีลักษณะเป็นยังไงนะคะ เมย์เป็นผู้หญิงถูกไหมคะอ่าใช้เรียกแทนคือ she. She is tall.
And she has got short hair. อ่าเราดูแล้ว เอ๊ะเขาน่าจะสูงถูกไหมเห็นไหมเราก็ตอบ she is tall. เขาสูงและเขาเป็นยังไง เขามีผมเป็นยังไงคะ She has got short hair. และเขาก็มีผมสั้นนั่นเองนะคะ สมมุติเราจะถามถึงใครอีก ไมค์ไมค์คือผู้ชายเนาะ เราก็บอกว่า What's that Mike look like อย่างเงี้ยเห็นไหมคะ อย่างเช่นอาจจะถามครูโบเป็นยังไง What's that Bo look like อย่างนี้นะคะ แล้วเราก็ตอบได้เลยว่าเขามีลักษณะเป็นยังไงนะคะ มาดูงานของเรานะคะ วันนี้ที่ครูบอกไปเมื่อต้นคลิปนะคะ ว่าให้นักเรียนนะคะ เตรียมสมุดขึ้นมานะคะ เด็กๆเขียนวันที่ให้เรียบร้อยนะคะ แล้วครูเนี่ยจะให้เด็กๆนะคะ ตอบคำถามจากรูปภาพ สาม รูปนี้นะคะ โดยเด็กๆไม่ต้องวาดรูปนี้ลงสมุดนะคะ เขียนวันที่เสร็จ เด็กๆเขียนคำชี้แจงงานนะคะ Look at the picture and answer the question ก็คือดูรูปภาพแล้วก็ตอบคำถามนะคะ มีทั้งหมด สาม ข้อ สาม ข้อนี้เด็กๆจะต้องลอกลงนะคะ ก็คืออ่ะเด็กๆดูข้อหนึ่งนะคะ What's that แล้วมี dot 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 look like ที่ครูเว้นไว้นะคะ ก็คือเด็กๆจะต้องเอาชื่อนะคะของคนที่เด็กๆจะถามเนี่ยลงไปเติมนะคะ แล้วก็ดูลักษณะนะคะว่าเขาสูงไหมเตี้ยไหมผมสั้นผมยาวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เด็กๆตอบไปได้เลยนะคะ โดยดูจากรูปภาพที่ครูให้มานะคะ เวลาเขียนงานนะคะ เวลาจะตอบคำถามนะคะ ครูอยากให้เด็กๆทำไปทีละข้อนะคะ เขียนตอบอะไรให้เสร็จแล้วค่อยทำต่อข้อสองนะคะ ถ้าเด็กๆลอกโจทย์ไปเสร็จ แต่บางทีคำตอบนะคะ มันยาวนะคะ บรรทัดมันจะไม่พอแล้วมันจะเขียนไม่สวยนะคะ ครูแนะนำว่าให้เด็กๆเขียนบรรทัดเว้นบรรทัดนะคะ เด็กๆไม่ต้องกลัวเปลืองสมุดนะคะ เพื่องานให้มันเป็นระเบียบนะคะ เพราะว่าบางคนเนี่ยเขียนมาเขียนบรรทัดแบบติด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 กันเลยนะคะ แล้วก็ขอย้ำนะคะ เรื่องการเขียนพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่นะคะ เขียนให้ถูกต้องชัดเจนค่ะสำหรับวันนี้นะคะ หากใครมีข้อสงสัยนะคะ เด็กๆสามารถทักมาสอบถามได้ที่ไลน์ส่วนตัวครูได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้ see you again next time bye.